วันนี้จะมาสอนตัดต่อโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ผมใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro CS6 อย่างแรกผมก็หาวิดีโอมาซ่องวิดีโอ เพื่อมา ทดสอบสอนให้ดูนะครับ แบบสั้นๆ อันนี้ก็เป็นเพลงดนตรี MP3 อย่างแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ เปิดโอเค แล้วก็รอสักครู่ครับ ออกมาแล้วเราก็ new project เลย ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราหน่อยนิดนึง ตั้งชื่อว่า test แล้วก็ browse ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วชื่อ project ผมก็ select แล้วก็โอเคไปเลยครับ เอา default ของมันไปเลย แล้วก็ตั้งชื่อเหมือนเดิม โอเคไป ตรงนี้คือส่วนที่ต้องการที่จะเอาวิดีโอเข้ามานะครับ ผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะบอกให้เอาอะไรเข้ามาบ้าง ผมก็จะเอา 3 ตัวที่ผมเอาไว้มาเข้ามาเลยครับ ผมจะเอาวิดีโอตัวนี้มาตัดแล้วก็ลากมาใส่ไม่ใช่ดิคลิกก่อน แล้วก็ลากมาเลยครับ แล้วก็คลิก มันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ เสียงกับวิดีโอ มันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย ให้เรา วิธีการแยกเสียงกับวิดีโอออกจากกันให้คลิกขวาแล้วก็ unlink มันก็จะสามารถแยกจากกันได้ สมมติทำการลบเสียงก็กดใส่เสียงแล้วก็ delete ได้ unlink ครับ ตัดวิดีโอก็ตัดวิดีโอตัดเสียงก็ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ คลิกใส่ปุ๊บแล้วก็หั่นหั่นหั่นตามที่เราต้องการเลยต้องการหั่นตรงไหนออก ถ้าต้องเอาส่วนกลางออกก็ลบ delete ออกเลยโอเคถ้าต้องการเล่นก็กด space bar เล่น งั้นผม Ctrl Z กลับนะครับ ผมไม่หั่นเสียง แต่ผมจะ สอนวิธีการทำเสียงตัดเสียงเพิ่มเสียงแบบจากเสียงสั้น ผมเอาเสียงตัวนี้ออกกันแล้วกัน เอาเสียงดนตรีเข้ามาครับ เป็น MP3 ที่ผมสั่งมา ที่ยืมของพี่ตูนมาครับ เพลงพี่ตูน ชีวิตยังคงสวยงาม ตัดออกมันยาวเกินไป ให้มันเท่าๆกันกับ วิดีโอของเรา แล้วก็เสียง จะดังมากครับ มันจะดังมากเลย สุดท้ายมันแบบเงียบหายไปเฉยๆมันเงียบหายไปเฉยๆแล้วก็ทำให้มันเสียงมันเบาลงเรื่อยๆ ก็ มาตรงนี้ คลิกใส่ปุ๊บ ติ๊กจุดใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่อันสุดท้าย แล้วก็ติ๊กใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็ลากไอ้จุดเนี่ยลงมาข้างล่าง คือให้มันเบาลงมาเรื่อยๆ ฟังดูนะครับ
จากหยดน้ำ
เอ๊ะ มันไม่เบากำเรา อ๋อ ผมทำผิดอันนี้วิดีโอนี่เสียงมันอยู่ข้างล่าง บ้าไปแล้ว ผมจะใส่เสียงตรงนี้ทำเหมือนกันทำตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาอันที่สุดท้าย เราก็ คลิกปุ๊บ เราก็ไอจุดเล็กๆตรงนี้ก็ลากมันมาลงล่างล่างมาสุด มาล่างสุดเลย แล้วก็ลองเล่นดูผมจะ
จากหยดน้ำ
สังเกตไหมครับ เสียงมันก็จะลดลงเบาแล้วก็หายไป วิธีการ speed วิดีโอนะครับ สมมติวิดีโอผมต้องการ speed วิดีโอตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ให้มันเร็ว อีกอย่างหนึ่งก็ คลิกใส่ผมจะปรับขนาดของวิดีโอให้เข้ากับจอ ดับเบิลคลิกใส่ปุ๊บเราก็ลากมันเลยครับ ตามที่เราชอบเลย สังเกตดูถ้ามันมีเยอะ ถ้าทำหลายตัวมันก็ไม่ได้ ตัวนี้ก็จะมาจอเล็กเหมือนเดิม ให้เรามาคลิกตัวนี้แล้ว copy อะไรเนาะ copy แล้วก็มาคลิกใส่ตรงนี้ แล้วก็ paste attribute paste attribute มันก็จะได้ขนาด หน้าจอที่เหมือนกันครับ นะครับ แล้วผมจะ speed วิดีโอตัวนี้ ให้มันเร็ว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 ก็ speed duration สัก 200 โอเค วิดีโอตัวนี้ก็จะสั้นลง เพราะว่ามันเร็วขึ้น
เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยน
สังเกตดูว่ามันเร็วมากเร็วมาก แล้วก็ จุดเชื่อมของวิดีโอเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วยเอฟเฟกต์ basic แบบเริ่มมาที่แรกก็ให้เป็นเบลอๆมาก่อนเนาะเราก็จะเอาเบลอ in เอามาก่อนเลยมาไว้เริ่มต้น เห็นไหมมันจะเบลอๆลองดูกัน พอจุดเชื่อมก็จุดเชื่อมตรงนี้มันจะ เราก็ให้มัน video effect เอาอะไรดี ใส่ ลองดูนะครับ มันมี ให้เล่นตั้งเยอะแยะเลย ทำมั่วๆไป ผมลองเอาตัวนี้มาใส่ดูดิ
เพียงสาย
เอาเบอร์เหมือนเดิมไปก่อน คนอื่นตัวอื่นก็ลองไปใช้ดูครับ ลองแรกแบบนี้ สังเกตดูมันจะเบลอเข้าไป เอาใส่ตัวนี้ด้วย ดูนะครับ
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ
โอเค การตัดต่อก็ประมาณนี้วิธีการใส่ตัวหนังสือด้วย วิธีการใส่ตัวหนังสือก็มาที่ไอ้ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ title new title แล้วก็ คลิกเข้ามาเลย ตั้งชื่อไหมตั้งชื่อมัน ตั้งชื่อหน่อยแล้วกัน text ผมตั้งชื่อว่า text เนี่ยมันก็จะให้ใส่ตัวหนังสือเข้ามาเราก็คลิกลากเลย ใส่อะไร คำสั่ง smile font size อะไรเท่าไหร่เราก็สามารถเลือกได้เนี่ยไซส์มัน ไซส์ขนาดเล็ก คลิกใส่แล้วก็ลากลากเข้าลากออก Family อะไรต่างๆ สี Color ต้องการแบบของฟอนต์ ประมาณนี้มีฟอนต์ธรรมดาแต่ผมลดไซส์มันลงมา แล้วก็ เมื่อได้แล้วก็กด เรา ก็กดออกเลยนะครับแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ตรงเทคที่เราสร้างไว้ลองลากเข้ามาใส่ดูทีนี้ เราต้องการให้มันอยู่ตรงไหนก็ลากมาใส่ตรงเนี้ย มันจะโชว์ตรงนั้น เห็นไหมครับ เราก็ต้องการปรับ ตัวหนังสือให้มันอยู่ตรงนี้ พอมันถึงวิดีโอให้ตัวหนังสือค่อยๆเลื่อนมาก็ไปหาดูเอฟเฟกต์ video transform ตัวไหนนะสไลด์เป็นสไลด์แล้วกัน push ลากมาใส่ลองลากมาใส่เทคดูครับ คือเลื่อนมาจากด้านข้าง แล้วก็ไปจากด้านข้าง โอเค ค่อยๆแบบตัดๆออกไปเลย การจุดเชื่อมของวิดีโอก็เหมือนกันครับ วิธีการลบ เอฟเฟกที่เราทำไว้ ลบเอฟเฟกที่เราทำไว้อะ ผมจะลบเบอร์เห็นไหมเบอร์ของวิดีโอตรงนี้ครับ ผมจะลบวิดีโอเบอร์ของตัวนี้ออก ก็ remove effect effect มันก็จะหายไปเลย opacity motion video effect โอเค ไปปุ๊บตัววิดีโอตัวนี้ก็จะหายไปเลย เห็นไหมครับ attribute อะไรก็จะหายไป เราก็ปรับใหม่ก็ได้ แล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปดู ลองใส่ไปข้างหน้า เนี่ยจะเชื่อมของ2วิดีโอเนี้ย
เพียงสายลมผ่าน
เนี่ยง่ายๆเลย พอได้ที่แล้วแค่นี้เสร็จ สมมติว่าเราเสร็จแล้วสังเกตดูตรงแดงๆตรงนี้นะครับ เวลาเราเล่นมันจะกระตุก เขาเรียกว่าการ render เรา render วิดีโอเราโดยการกด enter กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ render วิดีโอของเรา ขั้นตอนนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ถ้าวิดีโอขนาดใหญ่ หรือขนาดนาทีเยอะๆ คุณภาพเยอะๆ พอเสร็จมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ พร้อมที่จะ Export ออกเป็นวิดีโอ รับชมได้ เราลองฟังดู ส่วนผมได้แล้ว ผมก็ render เสร็จแล้ว กด enter เสร็จแล้วก็ไปที่ export media พอ export media เราก็ดูที่ format ของมันว่าจะตั้งชื่อให้เป็นไฟล์อะไร งั้นผมตั้งเป็นไฟล์มาตรฐานของมันแล้วกัน AVI เราก็ตั้งชื่อคอมเมนต์ของมันหน่อยว่า test video test video พอได้ test video อันนี้ก็ตั้งเป็น default ของมันเลยแล้วกัน output name ชื่อ test โอเค แล้วก็ export มันออกมาเลยครับ ขั้นตอนการ export อาจจะนานหน่อยนะครับ อาจจะนานกว่ากด enter แต่ตัวนี้มันจะเร็วอยู่เพราะเป็นวิดีโอที่ถ่ายจากมือถือเบาๆ พอเสร็จแล้วเราก็ลองออกไปดูที่เรา export ออกมานะครับ เนี่ย ลองเปิดดู ปึ้งปึ้ง เนี่ยมาละ
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ
พื้นฐานของการทำ Premiere Pro ก็ มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก พอได้ตัดต่อทำอะไรเล่นๆ ฮาๆได้ งั้นผมก็ไม่มีอะไรจะสอนละ งั้น ขอจบการติวเตอร์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย